สวัสดีค่ะพี่น้อง 60 บาทแม่เอ้ย
60 บาท
โดย
สองห่อนี่ 120 เนาะ
120 อีก 30
เหลือ 30 แม่สิเอาแต่แป้งนัวเดียวๆ นี่แหละ อันนี้จะได้เลย
30 คือจังแม่
บ่
ใช้ราคา เออ 30 บาท เออ พอดีเลย
ที่เลือกยากเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ฝากเงินมาให้แม่ใหญ่สอน แม่ใหญ่สอนบ่ได้กินข้าวผัดซ้ำ แม่ใหญ่สอนเอาแป้งนัว
แม่สอนบ่ได้กินข้าวผัด
ครัวของแม่ใหญ่สอน
ค่ะ
สอนเอาแป้งนัวอย่างเดียว บ่ได้เอาอย่างหลายแน่พี่น้อง
150 สองคน สองคน 300 พี่น้องของสาวเอื้อย
เด้อผู้ที่ว่าฝากมาให้แม่ใหญ่สอนกินข้าวผัด แม่ใหญ่สอนบ่ได้กินข้าวปุ้นอิ่ม แม่ใหญ่สอนก็เลยบัดนี้ได้เอาแป้งนัวมากินในครอบครัวของแม่ใหญ่สอน
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้รุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเด้อ เงินให้ไหลมาเป็นกอง ทองไหลมาเป็นแอกเด้อ
สาธุ
เจริญ แม่ใหญ่สอนผู้อยู่ที่กันอยู่ดีมีแฮงคือกัน สาธุ
งบ 300 ใช่ไหม ของสาวเอื้อย พี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยสิเอาหยังไป สาวเอื้อยนี่คือสำคัญมาก ยาสระผมค่ะ 110 บาท อันนี้แหละ เลข 40 บาท เอายัง 40 บาท <laughs> 40 บาท เอายังพี่น้อง 30 อันละ 20 บาท อ้าย ได้สองอันนี่ เออ สิไปใส่ในเฮือนนี่แหละค่ะ มันอะไรก็มาญาติกันใส่นี่สีนี่ อ๋อ เพิ่นว่าเมาค่ะ อุ้ย มีสีชมพู ใช่ แน่นอนค่ะ 300 นี่ก็ได้แล้วนี่ ขอบคุณพ่อใหญ่ อีแม่เอาแป้งนัวค่ะ
ถุงเดียวเลย
สาม
หกถุง
นี่เด้ สองถุงแล้วก็ถุงหนึ่งข้างล่าง
โดย
ได้แล้วค่ะ 150 ค่ะ นี่
แม่เอาแล้ว 150 เออ อี
ยังได้แว่นคนละอัน
ของหนูค่ะ
คนละสองอันแว่นอะ
มันญาติกันใส่ค่ะ บ่ได้บ่มีแว่น สิ่งสวยสิ่งงามเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ของสวยของงามก็ต้องเอาสิคะ
โอ้ย
ยาสระผม ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดี มาแล้วแล้วก็แย่งแว่นกันใส่พี่น้อง หาแว่นหาเวิร์นบ่เห็น
อันแว่นนี่หลายจังได๋
20 บาทแม่เอ้ย
เออ ของแม่มีแล้วนะ
ตัว 30 บาทอันบักใหญ่ หนูบ่เอา
บ่
อันนี้ไว้ใช้พี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ได้ใช้แต่สาวเอื้อยดอก มาใช้ก็ได้
โดย
นี่บ่อนหนึ่ง บ่อนเฮาแต่งหน้าค่ะ มาแล้วก็มาแย่งกันใช้ค่ะ แล้วก็สิไว้อยู่ห้องน้ำอันหนึ่งค่ะ ไว้อยู่ห้องน้ำ โอ้ มันคือน้อยแท้ไว้ห้องน้ำ ฉันรักเธออะ ในแว่นก็เขียนว่าฉันรักเธอนะ ได้ยาสระผมไปหนึ่งอันค่ะ นี่ ยาสระผมเบิดพอดีว่าสิซื้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ 150 นะคะ เอา ยังบ่ได้เมือกันบ่ เลือกของจากผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ สาวเอื้อยเอายาสระผมกับแว่น
เอานั่งเอานั่ง มันสิแสบ
อะไรกัน ก็ถ่ายคลิปไง
ยาสระผมกับแว่นมันมาส่งเขตขีดมาหากู
กะหนูเว้าไปในคลิปแล้วเด้
น้องสาวไปใส่แบบหาหมออีกบ่
หาหมอจะไปขี่กลับขึ้นไปเพราะเอง
ฮะ
มันขี่กลับขึ้นไปแล้ว
อ้าว
จะมาลงมายัง
มาลงมายังวะ
จัก สิไปหาสอนเอาปลาให้คุณอาวก่อน ถ้าสิเป็นมือกลองให้เราไป อะไรพี่น้องเอ้ย บ่มีมือกลองอะไรสิแหละ เป็นนักแสดงต้องมีมือกลองค่ะ ต้องมีนักแสดงด้วย แข็งหมดแล้ว น้ำตาล
เมื่อมื้อใดก็ไปซื้อ 300 ก็ได้นั่นน่ะ ผิดก็เลยนะ
หมากพริก 10 โล
ได้ 2 โล 9 ก็ตากแห้งนะ
ยังบ่ได้เมือพี่น้องปานนี้ ไปหาสอนปลาซะก่อน ไปสอนปลาก่อนพี่น้อง ไปสอนปลาให้คุณอาว พอแม่นี่เอาเมือปล่อยอยู่บ้านเพิ่น ไข่ก็บ่ทันได้เก็บซ้ำ โอ้ย โอ้ย หมาน้อยเอ้ย บรรยากาศยามเช้ากับยามแลงน่ะบ่คือกันเลยนะพี่น้องเนาะ หม่องใดคะ ตัดบันไดขึ้นทางโซนพุ้นนะ
พ่ออยู่ไหนเทน เทนพ่ออยู่ไหน
ยังอยู่เล่าคุย
ดอกไฟจะเอาใส่บนแล้ววะ
ส่วนพุ่นก็ได้ส่วนพี่ก็ได้
บ่ อยู่ไว้หลังคา แผ่นมันนะ
ดอกมันได้สั่น
โดดน้ำบ่ โดดบ่ <laughs> ต้มแต้ม
ปลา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 
ปิดหรือยังเออปิดแล้ว แล้วตรงกระท่อมไม่ได้ปิดเหรอ ตรงกระท่อมอ่ะ
ถ้าล้มก็ลงตาม เฮ้ย ที่มันเบะ
ปลาหนาเป็น
มันแบบ มันแข็งเลยอ่ะ
บอลบุเบียบุเบีย
งูมันลงไปในน้ำงูอะไรไม่รู้งูกิน
งูอะไร
งูไม่รู้ ไม่รู้ตัวงูอะไรแต่มันเป็นสีดำ
งูกินกบแล้วไม่รู้งูกินปลา
บ้าหัวมันไปลอยดูตอนมันลอยลงนะ
งู
เดี๋ยวก็เอาไม้
โอ้ยคันงูมันก็ลงไปมุดน้ำแล้วปานนี้นั่น
ใช่มันมุดน้ำไปแล้ว
เช่นแล้วเราจะจับปลายังไง
ถ้ามีปลาตัวใหญ่งูมันก็โดนกินไปได้แหละ ปลาไม่กลัวอะไรหรอก
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
สงสัยงูโดนรุมกิน มันยังไม่รู้ว่าที่นี่มีปลาเยอะ
ระวังกิ่งน้องๆเด้อย่างใกล้น้องนั่น
น้ำมันไม่ค่อย
ปลาใส่น้ำเต็มรถเลยบัดนี้เออใส่ถัง
สุขสุขคน ใช่นี่
ใส่ถังเลย
มันจัง
โอ้ my god
รถไหลมินี่รถไหลแล้วน่ะ
ระวังด้วย
อยู่รถไปแล้ว
ระวังด้วย
โอ้โห
ยายมันบอกไปแล้วมีรถนะ
คุณอาน้ำตัวพุ่นคุณเอา
โอเค
ไปน้ำตัวพุ่น
นี่รถบัตรทางนะ
ดูน้ำนี่ สะตัวนั้นป่ะ
น้ำคือเหม็นใช่ปะ น้ำคือเหม็นใช่ปะ
ประตูให้ขอหน่อยค่ะ
ตั้งเหม็นอะไรได้น้ำนะ
เปิดประตูให้หน่อยนะคะ
สิไปเอาน้ำใส่ถังก่อน
ลูกปลาเต็มเลย
มันลบแล้วนะนี่ มันลบแล้วนี่ มันหัวสิลง
ตักน้ำขึ้นมาใส่ถังไว้
ระวังตักลูกปลานะ
โอ้ สองคนสอนบัดนี้
ลูกปลา ลูกปู ไปหมดเลยจ้า บอกแล้วน้อย
ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งบัดเฮาสอนแล้ว
สบายดีพี่น้อง
มันไม่มีกุญแจ
เอาไปโหลดปลาจีนน่ะ อย่าเก็บไว้
เอาไปให้หมดเลย
เบื่อมาก ไม่รู้เอาลงมาทำไม เอาลงไป
ควายเหลือสามโตบ่ได้นี่ ควายเฮานะ
สี่
ได้ไหมครับ
ได้ยัง เอาถังไปใส่น้ำหน่อยเทพ
ให้เอาถุงแฟบ
โอ้ย
น้ำผัดสีใส่ได้ในถังนะ
ตักเกลือปลาเดียวเลยบอกคะนี่ฮะ
แม่นค่ะ
โอ้ my god
ตัวน้อยก็มีนะ
นั่นแหละ น้อย
ใส่มีอันปลานิลอัน
มีค่ะ
ปากแดงเยอะ
มี
มีปลานิลปากแดง
ปากแดงเอามา
หางแดง
ตัวไหนปากแดง
แล้วลูกเอามือเอาดูลูกนิดหนึ่ง
นั่นแหละ
นี่บ่
นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง นี่นี่นี่
เต็มแยงเลยพี่น้องเอ้ย ปลานะ
ทางตัวนั้น
อ่ะ มาพี่เจน
กุ้งก็มี
ทำไมนี่ ปกติจะเอาใส่นั่นไม่ใช่หรอ
อ่ะ ปลานิลปากแดงด้วยตัวนี้
เอามา พี่ พี่ พี่
ฮะ ปลาแดง
ปลานิลปากแดงใส่ตัวพี่
มา
ปากแดง
ใส่น้ำลายแท้ปลานิลเท่าไหร่
กุ้ง กุ้ง
ปลานิลปากแดงใส่ของเรานี่
เดี๋ยวปลาแดงคุณอาใส่ก่อน
ปลานิลน้องเขาลายแล้ว บ้านปังนะ พี่น้องเอ้ย
ใส่เลย เอาอีกไหม มีตัวน้อยเลย
ไม่ ไม่ เอามาใส่นี่ เอามาใส่นี่
นี่ปลานิลหางแดงเห็นบ่นะ มือเอื้อยนะ
ปลาตะเพียนเอาออกเด้อ ปลาตะเพียน เอาปลาตะเพียนออก
หางแดง
เอาไปโลดสู
เอา
ไม่ เอาลงนั่น
ตะเพียนเอาลง
สูบ่ไปปล่อยปลาตะเพียน
เอาปลาตะเพียนออก
นี่ใส่ปลาตะเพียน เอาขมันได้เอาลง
ปลาตะเพียนออกไป
เอาไปปล่อยโลดปลาตะ
ปลาขมันออกไป
ปลาขมันเอาไป
เอาแต่ปลาตะเพียนออกค่ะ
เอานี่อ่ะ
พี่ปูนี่
ปลาตะเพียนออกไป ปลาตะเพียนออกไป มันสิตายไป ปลาตะเพียนออกไป
ตกลงจะเอาปลาอะไรวะ มีแต่ออกไปหมด งงมากเลย
ออกไปแค่นั้นแหละ เอามา มา พอ พอ พอ
เร็ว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 
เอามาใส่ เอาลงไปอีก หมูลุงหอดบ่ได้เข้าลูกปลานิล
บ่ได้ลูกมันได้แต่
ได้แต่แม่มัน
งงมาก
โอ้ย เหี่ยเบิดอะไรนะ สองโตนะ โอ้ยแม่น
เอาไปใส่
อุ้ย มีกุ้ง
ลูกมันนะ
สิล้างอีกรอบหนึ่งบ่นี่นะ
บ่แหละ เออ ลากไปอีกเลย
จะกุ้งด้วย
เอาไปลูกมันอยู่ เอาไป ไปใส่ถัง
ใส่ถังนั่นก่อน ใส่นี่ ใส่น้ำหรือยัง
ครับ ใส่แล้ว
เอาไปคุณนาง ให้มันได้ปลาใหญ่ เดี๋ยวลงกลางพี่ ลงพี่ ลงตรงกลาง
คุณอาจะสอนพี่
แม่
จ๋า
ถ้ากลับไทยไปแล้วไปตลาดค่ายทหารน่ะ หนูอยากกินกุ้งเต้นน่ะ
โอ้ย มีแต่แนวอยากพยาธิหลายนั่น
มันอยากหยัง
อยากกุ้งเต้น
ตอนแรกพยาธิมาหลาย มันจังอยากนั่น
<coughs>
คือบ่เอาตัวนี้ เดี๋ยวสิไป
ลงมาตรงนั้น
ไปสิล่า
นี่ข่อยก็นู่นนี่สิล่า
เอ้า เอ้า อีพี่บ้ากระเทย
เอาตรงกลางเหรอ
เออ เอาตรงกลาง เอานู่นไปนู่นเลย
อะไรเหรอ พูดสิ อ้าว ทำไมไม่เอาลงสักทีล่ะ
ไปข้างนู้น
งงมากเลยกับพวกมันเนี่ย
ไป
ลง ลงค่ะ ลงสักทีแล้วมันจะได้ไหมนี่
มันพากันเดิน
เดินไปข้างๆ
ไปหน่อยนี่ ทาง
เดินไปข้างๆ เออ นั่นแหละ
น่ะ นี่หัวปากขึ้นมา
เออ กระเทยมาน
เดินไปข้างๆ เดินไปอีกข้างๆ อีก
มันกัดนะ
ดึงเชือกไปข้างๆ ไง
ลงตรงกลาง ลงตรงกลาง ของบริปลานิลแล้วเบิ่งปลานิลบักละลายนี่
จะมันไปใส่เบิด
เอ็นขึ้นมา
หนูไม่เล่นน้ำนะคะ
อันนี้มันมุดนี่หมดแล้ว
อุ้ย แล่นจวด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 ออกจากนี่
มุดโคลนหมดแล้วบ่
ปู
ปลาจีน
ความปลาหลายพี่น้องกระโดดปวดเป็ด
มันต้องนั่น
ถืกใจน้องเทน
แล้วเบิ่งปลาอันปากแดงนะ บักละลายหนึ่งตอนมะเขือนะ
จักไปใส่เบิด
มันต้องให้อาหารมันเสร็จแล้วเอาแหยงมา เอารวบซวบขึ้นเลยเนี่ยถึงจะได้
มันจะได้ไหม
มันก็ฉลาดเหมือนกันนะลุงนก
อ๋อ เห็นแต่เนี้ยมันแต่นั่นดีกว่า
ยกขึ้นเลยอ่ะ ยกขึ้นเลย
กระสั่งเอาสะดุ้งมาตึกซะ
โอ้ย มันสิเต้นเอาอะไรทั้งนั้นนะ
ควายเขามีจะโตเดี๋ยวนี้ สามหรือสี่แล้วนี่ สี่บ่ แบบเดียวกับสิเบิดบ่ คือมันมืดแท้วะ
เบาๆ เบาๆ อย่าเข้าลาก ขึ้น ค่อยลาก เดี๋ยวเกล็ดมันออกนะฮะ
ได้อยู่ลูกปลานิลนะ
มีอยู่ มีปลาจีนด้วย มีปลาจีนไหม
อ่ะ โลดตัวได้ก็ได้
มันมีปลาแล้วนะ
เดี๋ยวเฮ็ดออกบ่จะสู้ใจนี่กันนะ
แม่เราไปเลาะบึง
เอาถังมาไหม ฮะ
อืม
บอกว่าไงนะ
มาถังมาลูก
นี่ยุปลาหัวแดง
นี่ยุ
หัวแดงมียุ
เอาไปฝากเขาไว้ก่อน มันเอาไปตื้อกิน
เยอะมีอยู่บ่
หางแดง
บ่มี มีแต่ปลาบ้านน้องอีเหลือง เอาคืนให้เบิร์ด
ปลานิล ปลานิล แล้วก็ปลานิล
ปลาบ้านน้องอีเหลือง เข้าใจนะพี่น้อง
ถ้าลากลงหาปลา กิ่งลงปลา นักผีค่ะ
ถลอก
ใช่ได้บ่เฮ็ดออก บ่ได้ออก บ่เฮ็ดนะสู
ยึดไปเลย
<coughs>
อีกบาทหนึ่งไหม หรือว่าไง
บ่ พอแล้ว อีกบาทหนึ่งบ่
ต่อตลกยังบ่ทันได้ลูกมันจักโต ลูกน้อยๆ มันน่ะ เอา มามือสิลาก
ก็สิลาก อ่ะ
ไป ก็ได้ ก็ได้ ได้แล้ว เอาไว้ก่อนลูก ชีวิตสองแก้มมึงดู เอาลงต่ำๆ ลากลงต่ำๆ
มินี่นำงัว มินี่เราจะโตงัวนะ
พ่ออยู่ข้างบนเหรอ แล้วหนูอยู่ตรงไหนอ่ะ
พ่ออยู่ข้างล่างเอง หนูอยู่ข้างบนไม่ได้
แบ่งให้แม่มินี่ไปเลี้ยงซอยแหน่พี่น้อง
หนูอยู่ข้างเหมือนเดิมลูก
ข้างล่างมันหนักนะ
โอเค
นี่อ่ะ
เอามาเชือก จะลงอยู่ตรงกลาง
ไหนอะ
ไปป้านคะน้าฮอดไสนี่สองเขยนี่ โอ้ย ไปป้านคะน้าฮอดไส
อุ้ย ลอยเพลินจนเผลอปล่อยเชือก
ปกติมันต้องแถมคะน้าต่ำๆ นี่ นี่
นี่ไปป้านไอ้ที่มันหักๆ ที่เป็นหลุมๆ ไว้ก่อน ที่มันหักขาดเยอะๆ นะ
ขาดใหญ่บ่ ป้านละบ่ซินแถวหน้าเขาน่ะ ตอนหน้าลุงตุ้ยน่ะป้านละบ่
หลัง
ไป ป้านได้อันใหญ่อันเดียว ที่บอกกันแหละ สองอันใหญ่สองรูแล้วป้านน้อยๆ ที่มันขาดนะ
ต่อหน้าประดำนะ บาดนี้ก็หน้าตุลุกนะ
เอาริมพังเลยร้อย
มื้อให้พ่อไอ้มินมาซอยมื้อนี่
มันก็ต้องมาริมฝั่งสิ
มาพี่ มาพี่ มาทางนี้ก่อน
ไป เลาะฝั่งทางสะเอื้อนนะพี่เจน
ขอฝั่งนี้ซะแล้ว
มาซอยกันบ่ได้กินข้าวได้สู ยามแลงมันมาหุมกินผึก โอ้ย ผู้ มันผู้ติเจ้า มันระบบไปที่นี่มันผู้
บอกจิ้นกลัวบอก แม่ ปลากระโดดใส่หัว
เวลาน้ำแห้งๆ มันจะขึ้นในปลาน่ะ
แม่ทางเอามาแม่ทาง
มันท่อ ทางค่ะเด็กๆ
ไปอยู่เสือกัน
โอ้ย นาคี
เห็นแล้วตามสิ
โอ้ย
ล่มแต่ไม่พี่จ้ะ
สามรอบพี่น้องเอ้ย เต็ม
ใครมาน่ะ
มาแผ่บุญ
สรุปแล้ว
มาพี่เด้อบุญเด้อ
ไม่ได้มาใช่ไหม
ช่างเลิกงานดึก
ท้ายยังบ่มาเขา
บ้า แล้วจะว่าทรายบ่มา สินมาตั้งแต่ 3 โมงพู้น
ตอนยังบ่ดูงานไปเด้อ
แต่โคกเพกโคกเพกพี่น้องบอกไปเลย
แก้มแดงหรือเปล่า
ปลาตั้งเยอะ ได้แค่นี้ไม่เชื่อ
มันมุดแล้ว
งูหายไปไหนอ่ะ
มันไปไหนหมด
เลยนี่
ครับ
โตแล้ว
โอ้ ตะเพียนใหญ่
ตะเพียน
ไปโลด ตะเพียนใหญ่ไปปล่อยโลด
แหม
เบิ่ง
ตะเพียนใหญ่กูนะ
เอาปล่อยเหรอ มันไข่ด้วยไม่ใช่เหรอนะ
อุ้ย ไม่ไข่นะปล่อยมิน
เอาปล่อยน้องนี่ปะ
เอาไปโลด
เดี๋ยวๆ เจมส์จะเข้าไปทำไมลูก
อ่ะ ไปปล่อยมันมีน้ำ
ไหนถัง
ค่อยๆ ค่อย
ๆ ถังมาด้วยกัน
เอาแช่น้ำก่อน
เอาถังเปล่ามาหนู
สามรอบพี่น้องเอ้ย ประมาณครึ่ง
ตะเพียนนะ ตะเพียนถือได้
ตะเพียนมาได้เยอะแล้ว
มีแต่ตา
ต่อไปปลามันก็สิแหบคนเบิดเลยหั่นนะ
แม่ ไอ้ปลานั้นที่เราปล่อยไปไม่เห็นมันขึ้นมา ทั้งจะ
งงมาก โยนขี้ตมกูนะเอ้ย แปดเก้า
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เซล่าเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี เอาไปปล่อยบ้านพ่อมินนี่พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ล่างแยงมานี่พี่น้อง